หุ่นไมเคิลเพิ่นสิเอาเสือไปให้น้อง น้องชายเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอพร้อมแน่อันวุฒเพิ่นว่าเสื้อเอาไว้ให้เธอเลือกว่าซั่น
Which one you like?
เพิ่นว่าตัวไหนเธอชอบเพิ่นว่านะเออ
Original.
เออ original one เพิ่นว่า
ชอบทั้งหมด
<laughs> Him like all ละ him say <laughs> ต้องเลือกหนึ่งตัวเพิ่นว่า ให้หนึ่งตัวเพิ่นว่า เออ ของพ่อใหญ่ดีพ่อใหญ่ไพ่ได้ไปแล้ว อันนี้ของหมูอีกตัวหนึ่งเออพ่อใหญ่ไพ่เลือก
อ๋อมันไหน
โอ้ยเอาสีเอาตัวนี้มันว่าเออมันสีมีแบบว่า มันสีมีสองสี
That's good one, that.
เนี่ยขาวขาว
You're welcome.
ขาวขาวแดงเออสวยดีลิเวอร์พูล
มันเอาแว่นตา
มันไปบอกไปเอามาให้วุฒเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าโอ้ย
ร่องเหรอบ่นี่ไหม
Original.
Original from England.
โอ้นี่นี่ก็รู้เลย
โหลิเวอร์พูล
โอ้
น้องน้องสวัสดีจ้าเลยเร็วสวัสดีจ้าเอาพี่เมลี่สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้เมลี่เล่นอยู่หลังบ้านกับน้อง น้องชื่ออะไรคะน้องเมลี่น้องชื่ออะไรคะน้องไมมินนี่แหละเมลี่บอกถึงไมมินตลอดเลยอ๋อฝุ่นตาดมเพิ่นซักถุงเถาเองแน่เพิ่นอาดมบ่เอารองเท้าเอาถุงเท้าเขาไอ้หยังก็เมลี่เขาเครื่องต้องซักมือว่าสั่นเสื้อเจ้าก็ซักเองมือบ่พอ
เอาใหญ่ไหม
บ่เขาไอ้เครื่องปั่นบ่เดี๋ยวจะหลังบ้านมองนี้ละเป็นอันนี้คือหลังบ้านจ้ะตาดมอยู่แต่นี่ละอยู่บ้านเหมือนบ้านสวน แต่ว่าก็ติดกับบ้านหลังใหญ่นั่นนะจ้ะหมายถึงหลังฝุ่นหลังฝุ่นเข้าไปฝุ่นจ้ะมันใช่ อันนี้ก็ย่างออกมาเป็นบ้านสวนหลังนี้จ้ะนี่ละหลานหน่อยไปไปน้องสิไปหยังกันลูกน้องไม่ได้ไม่ซักเสื้อให้ตาดมเหรอฮะ
ซักเป็นไหมหนู
ไม่รู้ซักไม่เป็นมันละน้องไม่ได้เพิ่นกับมาเล่นขี้ดินอยู่กับน้อง
เป็นไหมเคยซักไหม
ไม่ค่ะ
ซักแต่เครื่องหนู
จ้ะ
น้องไม่รู้เรื่องหมดพุ่นพุ่นน้องพาไปเอ็นตักปลายพุ่นน้องไม่ได้
She always does that.
เหรอ
Yeah.
ทำตลอดเลยเหรอลูกน้องไม่มินไปตักปลาเพิ่นเลี้ยงปลาไว้นะจ๊ะพี่น้องละให้บรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากทุกคนเนาะสวัสดีจากฝั่งไทย ในตอนที่อากาศวันที่ฝนบ่ตกจ้ามื้อนี้อันใดก็ลูก เอาได้บ่เอาได้อยู่จ้าตาลูกจ้ามิจ้าพร้อมเด้ออันนี้ก็เป็นสวนจ้า สวนมีทุกอย่าง มีอะไรบ้างมิ้นสวนหนูน่ะ มีเป็ดด้วย เห็นไหมเนี่ยเลี้ยงเป็ดจ้ะ กินไข่มื้อละจักหน่วย 3-4 หน่วย แต่ว่าเป็ดหลายอยู่มันเฒ่าแล้วมันบ่ไข่เพิ่นว่า อันนี้ปลาเพิ่นเลี้ยงน้องมินอุ้ยปลาหยังนะลูก ปลาหยังปลาหยังมิน ปลาดุกจ้า เอาเบิ้งลูก ปลาดุกจ้า
ปลาดุกปลาแล้ว
ปลาดุกจ้าโอเค
ปลาแล้ว
โอ้พ่อได้บ่น่ะ ไหน โอ้ <laughs> โมได้จักโต หุ่นเมลี่อยู่กับตาหุ่นซักเสื้อซอยตาติละเมลี่ นี่ละจ้าทางนี้ก็เป็นทางเขาแบบว่าส่วนตัวน่ะนะ เพิ่นซื้อน้ำกันกับป่าข้างบ้านนี่จ้ะซื้อทางเขาทางนี้ พี่น้องจ๋าดีอยู่หมองนี้ก็เลยเป็นบ้านสวนเอาไปจอดรถพร้อมถ้าหน้าบ้านมันจอดได้อยู่แต่มันหน่อย ถ้ามาหลายๆคนมันหลายคันน่ะนะจ้ะดูพี่น้องเอ้ย น้องชายมันปลูกเบิกชะอม ชะอม แล้วก็ มันเทศบริยังนั่นค่ะตะไคร้โอ้สะอ่อนสะอ่อนทุกอย่างจ้ะมีทุกอย่าง อันนี้เพิ่นก็มาต่อยไปลวกเมื่อคืนนี้ผักแค่ น้องเมลี่ก็เล่นอยู่กับน้องมิ้นนี่นะจ๊ะโอ้ยเพิ่นนี่บ่นะไพ่ปลูกอันนั้นไม่ดีปลูกเห็ดฟางมันก็เฮ็ดไปเรื่อยจ้ะเพิ่นสอง น้องสาวใช่ครับ สามีเพิ่น เห็ดอีหยังก็พอนี่เห็ดฟางไหม เห็ดฟางกันว่าเห็ดฟาง
สร้างมันบ่หูน้ำเขา
เพิ่นก็มีบักฮุงพร้อมเด้นั่น บักฮุงบ่ทันได้สุก ตาดมขยันนะซักผ้าเอง บักฮุงเพิ่นยังอ่อนๆอยู่ตอนนี้เที่ยวนี้มาตะกี้บักฮุงสุกเด้ บักฮุงก็หลายต้นใบบักขามโอ้ยมีสุอย่างค่ะ บ่งามมันบ่ปีนี้ตะกี้มีบักม่วงพร้อมใส่มาแต่บักม่วงหมดฤดูแล้วเนาะจ้ะพุ่นบักม่วงอยู่พุ่นเนี่ยดอกแค่นี่ล่ะสิไปต้อยไปกินอีกมื้อนี้ เอาบรรยากาศบ้านนอกมาฝากจ้ะพี่น้องเอ้ย น้องเมลี่ก็อยู่กับไม้มินเนี่ยนี่ละจ้ะไม้มินก็เป็นลูกสาวของน้องชาย น้องคนสุดทองของบ้านนี่หมายถึงว่าเป็นลูกสาวโอ้เป็นหลานสาวคนสุดทองพร้อม อีหลาเฮ็ดหยังลูก
ปลา
เฮ็ดปลา หนูเลี้ยงปลาบ่ลูก
แม่
แมนพาพี่เมลี่เลี้ยงปลา
Eat those in the future.
แมนจ้าเดี๋ยวมาใช้อาหารปลาเลยลูกให้พี่เมลี่ให้ในนี่บ่ แมนบ่พอ อาหารปลาบ่นี่ เซ็ตอิหยังลูก โอ้เดี๋ยวแม่เอาอันนี้
I mean shop.
อาเมลี่ อาหารเอา เอาอาหารให้ปลาอาเมลี่ให้น้องพร้อมหนูพร้อม เอามือหนูมา นั่นเห็นไหมปลามากินบ่ลูก นั่นเห็นไหมปลาดุกจ้าเพิ่นเลี้ยงปลาดุกไว้ถ้ากินเนาะมินเนาะ
ไหนหาลงไง
โอ้ขอเบิ้งแน่เดี๋ยวปลาให้เบิ้งจ้า
กินอยู่
นั่นเห็นไหมน้องไม้มินเพิ่นสิเบิ้งกล่องเพิ่นว่าให้เบิ้งแน่เพิ่นว่า นี่แหละจ้ะแม่นี่ชอบปะค่ะชอบบันอาดมาลูก
จ้าชอบค่ะ
ชอบค่ะเห็นไหมน้องเมลี ไหนเอาเสื้อป้าหน่อยซื้อมาให้ดูสิลูกนี่มารีวิวสิขายตัวเลยเนาะลูกแบบนี้เนาะเสื้อช้าง แม่สายก็ใส่เสื้อผ้าชุดป้าหน่อยซื้อมาให้
ลิ้นเอาจับ
น้องมินน้องมินมันจะถือเอื้อยได้ลูก นี่จ้าใช่ก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนอนแบบว่านอนบ่ได้จ้ะ หมายถึงว่ามันอันนั้นมันปรับเวลายังไม่ได้ตากระตูบเสียงกระแหบไปเพราะว่ามันพักผ่อนไม่เพียงพอพี่น้องจ้า อะไร แต่ว่ามีความสุขเนาะพี่น้องคะมาอยู่บ้านเฮาแบบนี้บ้านไทยยังติดธงหน้าเนาะ
เอา
นี่เนี่ยหนูเห็นว่าน่ะหนูเห็นว่าน่ะลูก นั่นแหละจ้ะ
It's the wrong way round.
ช่วงนี้สายๆเนาะกินข้าวเช้าแล้วใส่ก็ออกมาชมบรรยากาศจ้ะเดี๋ยวสักหน่อยจะพาน้องมินี่เขาไปในเมืองใส่จะไปทำผมสักหน่อย พี่น้องจ๋าเอาฝากไอ้วิดีโอส่งความสุขจากมันนอกไปฝากทุกคนที่คิดถึงบ้านนะคะใส่เลยคิดถึงโดยเฉพาะหญิงจอยเพื่อนใส่ เนาะคิดถึง น้องพูดอะไรลูก น้องมิ้นเว้าชัดๆเอ้ยบ่ฮู้เรื่อง โอ้เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงหนูมาน้องว่าลูก หนูไปทำอะไรคะ โอ้ไปเล่นขี้ดินทรายจ้าว่าสันไปแต่หนูจะไปเล่นขี้ดินทรายกับน้อง <laughs> หลานบอกเป็นพี่น้องคะเนาะนี่แหละคือความสุขดีอยู่กับลูกกับหลานดีอยู่กับพ่อกับน้องกับญาติๆจังสันนะจ้าพี่น้องคะนั่นแหละเนาะ ก็เลยเอาบรรยากาศแบบว่าความสุขมาฝากทุกคนนั่นนะจ้า นี่เห็นบ่เขาไหมลี่ rice field ลูก
Yeah.
เนี่ยนี่แหละข้างๆนี่ก็เป็น
All of that.
ก็เจ้าของเพิ่นน่ะเนาะลูก
Where am I now?
จ้ะ ข้างๆก็เป็นจังซี่เห็นบ่ค่ะมันก็เลยบรรยากาศดีเห็นว่าตีเพลแล้วก็แสดงว่า11โมง นี่ล่ะพี่น้อง มีแต่อันนั้นเต็มเลย ได้อยู่ป้าอยู่นี่อยู่หนูก็มาใส่รองเท้า หนูสิไปกับลุงบ่ ไปเฮ็ดหยังไปหยัง
ไปจังบ่
บ่เจ้าสิไปใส่
ไปทางป่าบ้านเราข้าว
อ๋อเออไปเอานั่งไปโลดถ้ามันอยากไปไปเมลี่ไปกับอ้ายเอากับอันนี้ไปไปกับน้อง bye bye จ้ามินมิน bye bye ก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อน จ้าโอเคอ่ะเมลี่สวัสดีจ้าก่อน โอเคสวัสดีจ้าก่อนลูก
I stepped in the
โอเคไม่เป็นไร โอเค bye bye ก่อนนะคะ
Bye bye.
มันจะไปสั่งปลา
I stepped in the
ว่านี่เฮ็ดตำนี่มือนี่บักใหญ่
เอาไงเหรอบอกมาเปิดเบิ่งเนี่ยเพิ่งหันเคยไปหาอีพลอยเพิ่นละว่าบ่หูพะนะ เฮ็ดฟางมันบ่ไอ้น่ะ
ครับ
อืม
ว่านี่เนาะไอ้นี่บัดมือนี่
มือนี่ใหญ่ละอุ้ยอีหลีตัวเหรอเขาคือบ่เก็บไปเฮ็ดแนวกินไปป่นเด้เลยน่ะ
กำลัง เออ
นี่เฮ็ดฟาง เมลี่ไปล้างรองเท้าออกเด้อกับนั่นกับน้องอะนี่อุ้ยนี่
กำลัง
กำลังขึ้น
อุ้ยมื้อเช้าซ้ำนี่เด้นี่
แม่นบ่นี่มันบานเร็วคือหยังนี่ตัว นี่จะเอาไปอันนั้น
เอาเดี๋ยวมาเก็บกันนะ
เออ เอามันจักอันนี่ลูกน่ะ
มันเป็นสองแปลงแต่ว่าแปลงนี้มันขึ้นก่อน
บ่เอาสิเก็บเลยบ่ตัวนี้เก็บแนวใดนี่ เอาไปเลยเนาะ
ครับ
ไปเขาเอิ้นแล้ว เห็ดฟางเห็ดฟางเอาไว้มันก็บานนั่นตัวบ่ฮู้ว่าเก็บถูกบ่เด้อจ้ะ <laughs> เก็บไปเลย นี่เห็นบ่มันสิโผล่แล้วนี่ มันโผล่แล้วมันก็สิบานสองอันตัวนั้นบ่ฮู้ตัวนั้นบ่ทันเกิดเพิ่นว่า ตัวนี้กำลังขึ้น เอาไปแล้วจ้าพี่น้อง นี่ไปสั่งปลามาเฮ็ดบุญจ้าบ๊ายบาย เอาไปแช่ตู้ไว้ป่นจ้าอันว่าขันใช่ดึงออกมาพิษน้องมาเจ้าต้องปาดเอาว่าสันเพราะไม่เชื่ออยู่ว่าสันไม่เชื่อเห็ดว่าสัน
พี่มันอยู่พี่ดิจ้ะ
แม่นมันออกทางนี่ทางนั้นมันอันนั้น
ทางนั้นมันโล่ง
เออ มันโล่งเจ้าต้องคุ้มไว้คักๆได้มันมักความร้อนนี่
มันกำลัง
เอามินมาเอามินเอาซ้ำ
เดี๋ยวมื้อแลงมันก็เต็ม
ใหญ่กว่านี้บ่มีบ่
คุ้มไว้ก่อนแม่น
เอ้านี่มื้อเช้าก็เบิ่งซ้ำนี่ดิ
เออ มันใหญ่เร็ว
ผมจอยว่าข้าวเดียวว่าซั่น
เอาล่ะไปบัดนี้
เอาคุ้มเลย